อืมอืมโอ้ยนี่อะไรเนี่ยปัดทิ้งปัดทิ้งก่อน โอ้ถอดแมสแป๊บหนึ่ง อ่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง EBIrd Z กันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin pre-order ของพี่คลาวนั่นเองนะจ๊ะ skin อ่าชื่ออะไรนะ ชื่อแก๊ตหรือเปล่าอืม ไม่ชัวร์เหมือนกัน ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขอไปด้วยนะจ๊ะ ก็อันนี้เนี่ยก็เป็น ไอ ดี ของ พี่ในดิสนะฮะ ให้ยืมอะไรนะจ๊ะ เออ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ก็คือ เดี๋ยวอนาคตก็น่าจะมี เอ่อ skin ต่างๆ ให้รีวิวเต็มไปหมดเลยนะทุกคน <laughs> ต้องขอบคุณพี่คนดีมาก นะจ๊ะ ก็ บอกเลยเลยว่า skin คลาวเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะทุกคน อืม แล้วเราก็จะมารีวิวพร้อมกับประดับทองที่ มี emote ด้วยนะทุกคน oh my god คือแบบ amazing มาก ก็คือ skin ก็ขาวสวยแล้วยังมี emote อีก ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะจ๊ะทุกคน เอาล่ะ let's go
มีไงไม่ไม่จัดเปิดก่อน
โอ้ยวันนี้มันวันอะไรเนี่ย
นี่ของจริง
โอ้ยเราดู map แหม map ถนัดจะแหละ ยังไงอะปัน เอาล่ะ ฮะ มันดูสว่างยัง โหแล้วเจอเกชาไง อันนี้ก็ขึ้นมาจังเลย ขึ้นทุกตา
คนจวน
อะไรคนจวน
อืมดีละมีคนเล่นเกมให้ดูกินข้าวดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องนอนแล้ว
ไม่นอนละหิวปวดท้องอ่ะ
นะคะ บอกได้เลยว่าตานี้จะบันเทิงไหมฟาดไม้ไปละรอบหนึ่ง อุ้ยตกใจเสียงแมว
มีทั้งแมวที่ไหล่ทั้งแมวที่ข้างล่าง
เออ double แมวไงเป็นทาสแมวหนึ่ง มันก็จะแบบ feel feel
สามครึ่ง
เกชายูโกะอีกแล้วเหรอ ไม่ฉัน รู้สึก พี ที เอส ดี เหมือนเคยเจอหรือเปล่า เจอในแรงแน่เลยเนี่ย ใช่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ กูได้หน้าคนสวนแล้ว โอ้ my god เออเอวเอว เรามาวางตรงนี้แทน อุ้ยอะไรอะไรอะไรแถวนี้อะไรแถวนี้เดี๋ยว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 เอากูปั่นมันเลย เนี่ยใจเรามันได้ไงใจเรามันได้ไง ใจเรามันได้ไงอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ
เอ้ามันไปไหนแล้ว
หัวใจเต้นแต่อยู่ไหนอะ
หลุดไปแล้วปะเนี่ย
โอ้ย
อ้าวหายไปแล้ว
แน่
อ๋อไม่
อุ้ยวิ่งติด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  โอ้โหพี่ก็เอาเลยเหรอ ว้าย เอารถไฟไม่อยู่รถไฟไม่อยู่แล้วหนูจะเอาอะไรกินโอ้โหบันเทิงแล้วทีเนี้ย บันเทิงโอ้โหไม้มีคนกินอีกอื้อหือไม่เหลืออะไรแล้วมั้ง อุ้ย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 ทำไมมันวิ่งติด ยัง ยังยังไม่จุติยังไม่ถึงเวลา ยัง
ยังไม่ถึงนะ
ยังยังไม่ถึง โอ้ยอะไรวะ เฮ้ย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 กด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 ยกเลิกก่อนยกเลิกก่อน เอาแล้ว แม่สาว นักข่าวพราวเสน่ห์ เอามาหมดเลยใครปั่น ลูลูก้าปั่นคนเดียว
นักโทษ
โอ้โห เหนื่อยเลยละมึง วางกล่องเพลงนี้เลยเอามากล่องเพลง
ของพี่ ของเพลงใหญ่จัง
เป็นเป็นแบบว่าลำโพง
ลำโพงอะไรแอโรบิกอ่ะ
เต้นอยู่หน้าโลตัส ยังไม่จุติ เออแล้วถ้ากูไม่จุติกูจะจุติตอนที่ตอนไหน อ๋อจุติตอนตอนลงตอนลงนี่หว่าเออ
เปลี่ยนสองยัง
อืมใครเปิดด้วยปืนอ่ะ
เออ
อืม
เออ
อุ๊ย คนสวน
คนสวน
โอ้ยลูกกอกบล็อกลูกกอกบล็อก จับไปนั่งห่างๆได้ไหม จับไปนั่งห่างๆโรงได้ไหม จับไปนั่งห่างๆโรงได้ไหม เออเออเอาไปนั่งห่างๆแต่ห่างไกลความเจริญอ่ะเออยิ่งห่างได้ยิ่งดี
อืม
ชอบจะได้กลับลงเออนั่นแหละ
เออเอาไปยุ่งเลย
กลับเลยกูกลับเลยมานี่มีเอฟเฟกต์ นี่นะคะ ตัวมัมเวอร์กลับบ้าน นี่มีโล่หืม สวยงามมากยังไม่ไล่คุณเนาะ วาง แต่งหน้าเพื่อนๆ อย่าอุ้มอย่าอุ้มอย่าอุ้มฉันกำลัง เอออุ้ยเลิศแต่งเสร็จแล้ว แต่งเสร็จแล้ว เครื่องเท่าไหร่วะเครื่องเท่าไหร่กูไม่มีจุดไม่ใช่หรอก มีสามก็ว่าไปอย่างแหม เรา อืมเกือบวิ่งเข้าใส่เหมือนกันแล้วว่าจะไปฮิวไม่ต้องฮิวแล้วมึง กลับโลไหมลูก อ่ะกูให้กลับเลยอ่ะใจดี <laughs> ให้กลับเลยก็ใจดี นี่เออกลับลงกลับลงนี่นะคะ ตัวตึงเวอร์ เออเห็นไหมแมวเห็นด้วยเลย เปล่าหรอกมโนค่ะ มาแล้วเพื่อนๆเรามาปั่นแล้ว แต่ข่าวปั่นคนเดียวปั่นปกติครับปั่นกับเพื่อนเป็นอยากไม่อยากไม่อยากปั่นด้วยเป็น introvert นักข่าวไม่ใช่นักข่าวลูก้าเตรียมนักโทษเออเตรียมเครื่องไปนะอุ้ยเทเทเลชิบหายแล้วเห็นกูแล้วเห็นกูเห็นกูคนมึงอืมแดกไปสักดอก แม่สาวเวนตะไล เธอคิดว่าเธอมีอะไรดีเหรอ
และอีนางนี่ด่ากูสารแหน่
โอ้ กูไม่มีจุด กูไม่มีจุดไงล่ะ ไปแล้ว กู ไม่มีจุดไงล่ะ อืม
แม่สาวเวตาลัย
เธอคิดว่าเธอมีอะไรดี นี่ไงล่ะ อุ้ยถ้ามีจุดเมื่อกี้โคตรสวยอ่ะ
เออแม่งโอ๊ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วทุกคนคือ skin นะสวยมากในเกมก็คือสวยจริงทุกคนแต่คือประเด็นคือ คือตาเนี้ยคือเหนื่อยมากคือแบบว่าด้วยความที่ว่า อ่าทีเนี้ยเจ้าของไอดีก็คือเหมือนกำลังหา perk มาให้อยู่แล้วด้วยความที่ว่าเออเราจะรีบรีวิวแล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะก็คือไม่ได้พก perk สามมานั่นเองโอ้ตายละคือถ้าพกมาเนี่ยมันก็พอจะจูกยือต่อได้นะทุกคนก็คือสู้ชีวิตมาก โอ้ my god ก็คือ เก็บสกีด นะแต่ก็ นับว่าเป็นบทเรียนว่าอย่ารีบ <laughs> โอเคทุกคนเออถ้าชอบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะนะแล้วก็ เวลาลงแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเวลามีคลิปใหม่มาลงเนี่ยจะได้ แจ้งเตือนแล้วก็มาดูมาคอมเมนต์กันไวๆเลยทุกคนเออนะจ๊ะก็ด้วยความที่ช่องนี้ก็ นานๆทีจะมาลงเนาะก็ นะ จะได้ไม่พลาดกันเวลามาลง นะจ๊ะทุกคนเอาล่ะไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้านะ